เขตรั้วสีบลูสร้างความชื่นชูนารุสามีแล น้อมดวงแด่ด้วยรักแท้และแน่นอน ขอหง เช่นกัน ร่วมจิตสัมพันธ์รักร่วมพระบิดรรักร่วมใจเหมือนสิงขอนนี้เคลื่อนคลาย
การร่วมกันปลูกต้นไม้ในวันนี้ ภายใต้โครงการต้นไม้คือทรัพย์นำโดยสมาคมศิษย์เก่าคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับทางคณะทรัพยากรธรรมชาติและน้องๆนักศึกษา เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราทุกคนอยากทำเพราะว่ามันเป็นความดีที่ทำแล้วมีความยั่งยืน การปลูกต้นไม้เป็นการสร้างทุนให้กับลูกหลานของเราในอนาคตช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างจิตสำนึกในการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ
ครับเราเชื่อว่ากิจกรรมนี้นะครับจะกระตุ้นให้ประชาคมในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมทั้งพี่น้องประชาชนในที่เป็นประชาคมรอบข้างของมหาวิทยาลัยในวิทยาเขตหาดใหญ่เห็นถึงความสำคัญของต้นไม้
แน่นอนว่าต้นไม้ที่เราปลูกนั้นมีคุณค่าหลายอย่าง นอกเหนือจากจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้เรามีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลยังช่วยให้การใช้ชีวิตมีความรื่นรม แต่ที่สำคัญคือปลูกความดีงามในจิตใจของพวกเราทุกคนที่จะร่วมกันดูแลสังคม ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกสมาคม ศิษย์เก่า คณะทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นกำลังสำคัญนะครับนำทีมภาคีทั้งหลาย ซึ่งทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ซึ่งทำให้มหาลัยเราได้มีพันธมิตรที่เข้มแข็งในเรื่องของการที่จะสร้าง CSR การดูแลสังคม ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อน และก็เข้าสู่สังคม carbon neutral ในอนาคต
เพราะนั้นกิจกรรมวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็รองรับนโยบายของประเทศที่ส่งเสริมการสร้างออกซิเจนให้กับประชาชนดูดซับคาร์บอนที่เป็นของเสียเนี่ยเข้ามานะครับเพราะนั้นผมขอแสดงความยินดีกับสมาคมศิษย์เก่าที่เป็นต้นคิดในการจัดกิจกรรมนี้แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสประชาคมนะครับนักศึกษาอาจารย์ของคณะทรัพย์ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ผมเชื่อว่าการทำกิจกรรมวันนี้จะมีคุณค่าทั้งการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของพวกเราศิษย์เก่าทั้งหลายและสร้างคุณค่าให้กับสังคมอย่างแท้จริงต้องขอขอบคุณทางสมาคมศิษย์เก่าคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะทางรุ่น 8 ซึ่งเป็นกำลังหลักในปีนี้นะครับแล้วก็ศิษย์เก่าทุกๆท่านท่านคณาจารย์แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนก็ขอให้ช่วยกันดูแลต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ให้เติบโตนะครับแล้วช่วยกันรณรงค์ช่วยกันชักชวนปลูกต้นไม้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้สร้างคุณค่าให้กับสังคมของเราอย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เราขอปฏิญาณตั้งปณิธานและสาบานมั่นไว้ เราจะพลีทั้งกายใจไว้ศักดิ์ศรี จะจงรัก ภักดีมั่น จะร่วมสร้างสรรค์ใน สิ่งดี จะอุทิศชีวิตพลีเพื่อชาติไทย ให้สม นามาว่าลูกสงขลานครินทร์ยิ่งใหญ่ พระราชบิดรที่เกรียงไกรเหนือหัวใจแห่งเรา